สวัสดีครับเราอยู่กันในช่อง The CollectoR นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามมาถึง ห้าร้อย Subscribe แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผมเลยทีเดียวนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามกันมานะครับ ขนาดนี้เลย แล้วก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อว่าอูนะฮะ หรือว่า อูจ้าก็ได้นะครับ ในเกมผมชอบใช้คำว่าอูจ้านะฮะมันดู เกรียนๆดีนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันมาถึง ห้าร้อย Subscribe นะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะสำหรับเกมนะครับ ใครมีเกม น่าสนใจอะไรก็สามารถแนะนำให้กับผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแปลมา cast ให้นะ แนวเกมที่ผมชอบเล่นก็เป็นแนว ลอบเร้นไม่ก็เป็นแนววางแผนการรบนะครับ แต่บางทีก็จะมีแอคชั่นบ้างนะก็เป็นเกมทั่วไปนะ แล้วก็ ส่วนเกม Flight Simulator นี้เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นนะครับ ยังไงก็กลับมาเล่นแน่นอนนะ จะมา dry run อาจจะช้าหน่อยนะครับ กับ การ dry run นะฮะเห็นว่ามันมี Boeing เอ่อ Triple Seven มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมา cast ให้นะครับ วิธีการเตรียมเครื่องของตองเจ็ดนะครับ แล้วก็เกมอื่นๆ เดี๋ยวผมก็จะหามาเล่นเล่นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีเกมแจกฟรีในเอ่อ Epic Game Store หรือในเกมไหนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นะครับ แล้วก็มีเกมลดราคาน่าสนใจอะไร เดี๋ยวก็จะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะสำหรับใครที่ เอ่อ อยากให้ cast อะไรอันนี้ก็พูดไปแล้วนะ โอเค ก็ อยากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็ยังมีโควิดอยู่นะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะ อ่าเขินจังเลยนะฮะ <laughs> มันดูเป็นทางการมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไป cast เกมต่อแล้วนะครับ จะพยายาม cast เกม ให้ได้อย่างน้อยๆก็ทุกสัปดาห์นะฮะ ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานแล้วนะครับ ก็ จะพยายาม cast ให้บ่อยขึ้น แล้วก็ภาษาอังกฤษจะพยายามพัฒนาให้มากขึ้นนะครับ เอ่อที่ผมมา cast เกมนี้ก็คือเพื่อจะ พัฒนาภาษาอังกฤษอะนะ แล้วก็ด้วยความที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็เลยมา cast เกมซะเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ก็มาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ